หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่10เสือกึ่งพุทธกาล ตอนเผชิญเสือนรก เราสามคนวิ่งตามลงไปในหุบเล็กที่ตาเกิ้ลกำลังยืนอยู่ข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจที่แลเห็นด้ายสายสิญจน์สีขาวพันอยู่กับกิ่งไม้ซึ่งใช้เป็นหลักปักเป็นวงกลมเล็กๆอยู่รอบซอกหินนั้นทำนองเดียวกันกับที่เราเห็นมาแล้วณเพิงของชายชราชาวอีสานขณะนั้นข้าพเจ้ายังแลไม่เห็นอะไรได้แต่กลิ่นเน่าตุ่ๆซึ่งล่องลอยอยู่ในอากาศรอบๆกายจนกระทั่งตาเกิ้ลหลีกทางให้ และชี้ไประหว่างซอกหินนั้นดูเถอะนายนอกจากขาข้างเดียวอะไรอะไรก็ยังคงอยู่ครบอยู่ทุกอย่างตาเกิ้ลดูรอยแล้วเมื่อคืนเสือตัวนั้นมาที่นี่แต่ประหลาดเหลือเกินที่มันไม่ยักเข้ากินต่อไปมันกินไม่ได้ถึงหิวและอยากเท่าไหร่ก็เข้าไม่ถึง ชายชราชาวอีสานว่าเพราะอะไรข้าพเจ้าถามตราบใดที่ด้ายสายสิญจน์ของพันตายังอยู่บ่มีเสือมีสางตัวใดเข้าไปกินบักนั่นได้จะมากไปละกระมังพันตาร้อยเอกเรืองเอ่ยธรรมดาเสือไม่ใช่สัตว์ตะกละตะกลามมันไม่เคยกินเว้นไว้แต่จะหิวไม่ฆ่าเว้นไว้แต่ต้องการอาหารนี่มันบ่ใช่เสือธรรมดามันเสือผีเสือบ้าเสือนรกตัวแดงเป็นไฟพันตาบอกระหว่างที่พันตาอธิบายและถกเถียงอยู่กับร้อยเอกเรืองนั่นเองข้าพเจ้าก็ก้าวเข้าไปใกล้ซากศพนั้นจริงอย่างตะเกิ้ลบอกทุกอย่างนอกจากขาซ้ายแค่สะโพกข้างเดียวหายไปแล้วสัตว์ประหลาดตัวนั้นเกือบไม่ได้แตะต้องซากของคนงานรถไฟเคราะห์ร้ายผู้นั้นเลย รอยเท้าใหม่ๆซึ่งปรากฏอยู่นอกวงสายสิญจน์ก็บอกถึงเวลาที่มันมาครั้งหลังอย่างที่ตาเกิ้ลชี้แจงเช่นเดียวกันเมื่อพิจารณาจากรอยหนึ่งของบรรดารอยเท้าเหล่านั้นเห็นได้ชัดเพราะว่ามันพิมพ์อยู่กับดินเปียกระหว่างแอ่งที่เพิ่งแห้งไปใหม่ๆ ข้าพเจ้าแทบกลั้นหายใจเพราะความอัศจรรย์ถ้าจะมีเสือโคร่งตัวใดที่ข้าพเจ้าเคยยิงได้ในชีวิตของการออกป่าล่าสัตว์ขนาดใหญ่ที่สุดแล้วจะต้องเพิ่มขึ้นอีกเท่าหรือเอา2คูณเข้าไป มันเป็นรอยเสือแน่อย่างไม่ต้องสงสัยแม้กระนั้นอย่างที่ร้อยเอกเรืองได้อธิบายกับผู้กำกับการตำรวจหนุ่มฟังแล้วมันก็ผิดกว่ารอยเสือลายพาดกลอนทั้งปวงเพราะแปรออกไปเหมือนรอยเท้าหมีหรือลิงใหญ่แทนที่มนหรือกลมตะเกิ้ลซึ่งเดินตรวจดูจนทั่วบริเวณหุบเล็กๆนั้นย้อนกลับมาที่ข้าพเจ้าพลางก็สั่นศีรษะอย่างจนใจขณะที่เอ่ยขึ้นมาเป็นไปได้หรือนาย ว่าด้ายสายสิญจน์ของตาขลัวนั่นทำให้มันไม่กล้าเข้า ก็แกเองเข้าใจว่าอย่างไรตาเกิ้ล เสือหรือสัตว์ประหลาดตัวนั้นหิวและโกรธเหลือเกินนาย มันเดินวนเวียนไปมารอบๆวงด้ายสายสิญจน์ผละลงไปที่ชายเนินข้างล่างเหมือนจะอ่อนใจแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่แล้วก็กลับลงไปอีกคราวนี้หายไปในป่าแถวก้นหุบโนนข้าพเจ้าจนปัญญาหาคำตอบให้แกไม่ได้ในข้อนั้นแต่ก็ไม่สำคัญในเมื่อปัญหาใหญ่อยู่ในข้อเท็จจริงที่ว่าสัตว์ตัวนี้มีนิสัยเป็นเสือทุกประการเมื่อคืนนี้สัตว์ประหลาดตัวนั้นได้มาที่นี่ด้วยความหิวโหยเพื่อจะมากินเหยื่อที่มันทิ้งไว้แต่กินไม่ได้เพราะเหตุใดก็ตามจึงผละจากไปและเพราะว่าซากนั้นยังอยู่ในสภาพที่มันเป็นอาหารของมันต่อไปได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะไม่กลับมาอีกและข้าพเจ้าก็บอกแกออกไปตามนั้นฉันแน่ใจเหลือเกินตะเกิ้ลว่าอย่างไรเสียมันก็คงจะกลับมาเพราะฉะนั้นถ้าด้ายสายสิญจน์ของพันตาแกศักดิ์สิทธิ์จริงมันเข้าถึงศพไม่ได้เราก็ควรจะดีใจและจะได้มีโอกาสเจอมันอยู่นานฉันตกลงใจแล้วว่าเราจะลงมือทำการเย็นวันนี้แหละแต่ตาเกิ้ลมองไม่เห็นที่จะขัดห้างเลยนายไม้ทุกต้นที่อยู่ใกล้สูงเกินไปที่เตี้ยเล่าก็ไกลจนเวลามันเข้ากลางคืนถึงจะฉายไฟก็คงเห็นไม่ถนัดขัดทำไมกันห้างดูก้อนหินใหญ่โคนต้นมะค่านั้นที่ตั้งของมันคุมอยู่ทั้งหุบนี้ข้างหลังออกไปเป็นเหวชัน ฉะนั้นจึงรับประกันได้ในความปลอดภัยว่ามันจะไม่ขึ้นและ เข้ามาทางนั้นระยะของการยิงก็รับประกันได้ว่าจะไม่มีพลาดเราจะไม่ขัดห้างตะเกิ้ลเราจะนั่งสุมเพื่อยิงเสือยักษ์เสือมารเสือผีเสือนรกตัวแดงเป็นไฟตัวนั้นไม่เป็นไรตะเกิ้ลถ้าแกไม่สมัครใจฉันเองจะนั่งคนเดียว แล้วก็ทิ้งให้ตะเกิ้ลทนทุกข์ทรมานคิดถึงนายอยู่ที่รถไฟกับนายทหารเรืองและตำรวจตลอดคืนไม่เอาแล้วนายสมัครใจหรือไม่สมัครใจนายอยู่ไหนตะเกิ้ลอยู่ที่นั่นพันตามองดูหน้าข้าพเจ้าและตะเกิ้ลเหมือนเพิ่งเคยเห็นกันเมื่อได้ฟังการตกลงใจของเราครั้นแล้วก็สั่นศีรษะส่ายหน้าและพึมพำเบาๆว่านอนสบายในรถบ่ดีกว่าหรือเจ้านายบักนี่ตายแล้วเหม็นแล้วแยแสมันทำไมเสือก็เข้ากินบ่ได้ช่วยกันฝังบ่ดีหรือเอาไว้อีกสักคืนเถอะพันตาข้าพเจ้าบอกแก ขอให้ฉันได้พยายามจัดการกับเสือตัวนั้นสักครั้งถ้าเย็นนี้จนรุ่งสว่างมันไม่เข้าเราถึงช่วยกันจัดการฝังเจ้านายพูดอะไรก็เป็นคำสั่งพันตาบอกขัดใจนายจะนั่งก็นั่งพันตาหมดสายสิญจน์จะเสกดินแทนให้เสือเข้าใกล้นายบ่ได้ขอบใจละพันตาแต่นอกจากเวทมนต์อาคมและดินเสกขอให้ฉันได้อยู่ในซุ้มที่มิดชิดสักหน่อยก็แล้วกันพันตาไม่ขัดข้องในข้อนั้นตรงกันข้ามแกก็ช่วยเราตัดเถาวัลย์และกิ่งไม้จากเชิงเขาข้างล่างมาปักทำซุ้มบังไพรอยู่อย่างมิดชิดพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าจนเป็นที่พอใจของเราจึงชวนกันเดินทางกลับมาสมทบกับผู้กำกับการตำรวจหนุ่มและนายสถานีข้าพเจ้าชี้แจงให้เขาฟังถึงการตกลงใจของเราสีหน้าของเขาบอกความไม่สบายใจเลยแต่ก็มิได้ปริปากประการใดตลอดวันที่เหลืออยู่ข้าพเจ้าและตาเกิ้ลพักผ่อนเพื่อถนอมเอาแรงเพื่อถนอมแรงเอากำลังไว้ชดเชยกับงานที่จะต้องเผชิญต่อไปนับแต่บ่ายวันนั้นจนกว่าจะรุ่งอรุณของวันต่อไปก่อนบ่าย4 โมงเล็กน้อยวันนั้นเองภายหลังที่กำชับผู้กำกับการตำรวจหนุ่มอย่าปล่อยให้ตำรวจในสายบัญชาเหล่านั้นเพ่นพ่านไปในเวลาวิกาลแล้วตาเกิ้ลกับข้าพเจ้าก็ออกเดินทางข้ามลูกเขาไปถึงหุบเล็กนั้นและเข้าประจำซุ้มพร้อมด้วยปืนคู่มือของเราไรเฟิลแฝด.470สำหรับข้าพเจ้าและเจฟฟรีย์.404สำหรับตาเกิ้ล ทุกที่ทุกอย่างคงอยู่ในสภาพเดิมของมันอย่างเมื่อเราจากไปเพียงแต่บรรยากาศภายในหุบเล็กเท่านั้นที่เยือกเย็นและวังเวงราวกับป่าช้าแม้ว่าจะมีซากศพหนุ่มอยู่เพียงศพเดียวจากซุ้มที่เรานั่งกำบังอยู่อาจมองเห็นซากศพนั้นได้ถนัดในระยะ30 หลาลมที่พัดมาจากทิศตะวันตกนำกลิ่นเน่าตุผ่านมาบางครั้งบางคราวแต่เราก็พอทนได้ข้าพเจ้าลองวาดปืนซึ่งสอดไว้ในช่องบังไพรปรากฏว่า สามารถคุมบริเวณนั้นได้ทั่วถึงก็พอใจการอยู่ยามตามเวรของเราเริ่มต้นและดำเนินต่อไปตลอดวันบ่ายและดำเนินต่อไปตลอดบ่ายวันนั้นอย่างเงียบเชียบและประสาทตื่นอยู่ทุกลมหายใจแต่นอกจากเสียงนกตระไนที่เจาะต้นไม้แห้งอยู่ที่เชิงห้วย และเสียงชะนีที่โหยมาจากป่ายางในหุบเขาใหญ่ต่อไปแล้วไม่มีวี่แววเลยจนกระทั่งใกล้พลบ และพายุก็เริ่มพัดเมฆก็ตั้งเขาขึ้นเต็มฟ้าตาเกิ้ลเงยหน้าขึ้นพิจารณาดูฤกษ์บนและเนินเขาที่เริ่มมืดลงทุกขณะแล้วก็ถอนใจพึมพำเบาๆว่าโชคเราถ้าจะไม่ดีเสียแล้วล่ะนายอากาศกดต่ำลงทุกทีอีกไม่ช้าฝนคงจะตกแต่เราก็มีเสื้อฝนพลาสติกแล้วก็บลันดีที่แกชอบตาเกิ้ลพอจะทำความอบอุ่นได้ตาเกิ้ลวันทานายบลันดีก็ย้ายอุ่นพอๆกันแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นถ้าฝนตกตาเกิ้ลกลัวว่ามันจะไม่เข้าเพราะอะไรเหมือนกับแมวเสือไม่ชอบฝนแต่นั่นและนายไม่ทุกรายไปขอให้เราหวังกันเถอะว่าเสือผีเสือเจ้าเสือนรกตัวนี้จะไม่เหมือนกับเสือทั้งหลายยิ่งค่ำลงพายุก็ยิ่งพัดแรงพร้อมด้วยเสียงฟ้าคำรามมาแต่ไกลเสียงซอและกิ่งไผ่เสียดสีกันอยู่ที่ชายเนินตรงข้าม เสียงกิ่งไม้หักเสียงลมที่พัดผ่านซอกหินดังคละระคนปนกันไปหมด จนไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าเสียงใดเป็นเสียงอะไรกิ่งไม้สดที่ใช้ปากบังไพรซุ้มที่นั่งไหวเอ็นทำท่าจะล้มไม่ล้มเสียให้ได้เพราะดีที่เราผูกและโยงด้วยเถาวัลย์อีกชั้นหนึ่งจึงยึดกันอยู่ได้อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงต่อมาขณะที่ฟ้าคำรามสนั่นพายุที่พัดหนักขึ้นทุกทีนั่นเองฝนก็เริ่มโปรยเม็ดปอแปะและตกลงหนาเม็ดขึ้นทุกทีกระทั่งในที่สุดก็ซัดสู้เสียอย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเราพากันคลี่เสื้อฝนพลาสติกออกคลุมศีรษะและปืนในความมืดเหมือนสีหมึกและท่ามกลางเสียงฝนที่ซัดซ่านั้นตาเกิ้ลเอื้อมมือที่สั่นออกมาหาข้าพเจ้ากระซิบบอกด้วยเสียงที่คิดว่าเบาแต่ยังตะโกนว่าขอตาเกิ้ลสักทีเถอะนายอะไรกันตาเกิ้ลไอ้ยังว่าสินายน้ำพันอย่างนั้นไอ้ที่อบอุ่นเหมือนยายบรันดี <laughs> ข้าพเจ้าหยิบกระติกที่เหน็บไว้กับเข็มขัดส่งให้แกตาเกิ้ลรับไปด้วยมืออันสั่นเทิมนั่งเงียบอยู่สักครู่จึงส่งคืนได้ยินเสียงแกถอนใจยาว ฮ่าชื่นใจทีนี้หนาวเท่าหนาวทนได้ <laughs> ข้าพเจ้าหัวเราะ ระวังเถอะเพราะหมดฤทธิ์ของมันแกจะหนาวจับหัวใจยิ่งกว่านี้ ฝนยังคงตกต่อไปอย่างไม่มีหยุดไม่มียั้งจนกระทั่งราว10 นาทีต่อมาตาเกิ้ลก็เอ่ยขึ้นอีกว่าถ้ามันจะไม่ได้ความเสียแล้วแหละนายไม่มีท่าว่าฝนจะหยุดเสียเลยถึงมันเข้าเราก็ไม่รู้ถึงมีไฟก็คงฉายไม่เห็นแต่อย่าลืมตาเกิ้ลว่ามันเป็นเสือไฟ แดงราวกับทาด้วยฟอสฟอรัสไปทั้งตัวถ้ามันเข้าเราจะไม่ต้องฉายไฟ กะเหรี่ยงชราพึมพำอยู่ในลำคอแล้วก็เงียบไป เราก็นั่งกันอยู่เงียบๆท่ามกลางเสียงอันเกิดจากพายุและห่าฝนตลอดจนเสียงฟ้าที่สะเทือนเลือนลั่น ก้องสะท้อนกลับไปกลับมาอยู่ระหว่างหุบเขารอบข้าง มันพัดและตกเรื่อยไปไม่แสดงทีท่าว่าจะหยุดจะยั้งมันอาจจะพัดและตกไปจนกว่าจะรุ่งสว่างโดยเราไม่สามารถจะทำอะไรได้นอกจากคอยวันใหม่ที่จะมาถึงแต่หลังจากชั่วโมงครึ่งผ่านไปจนจวนที่ทั้งตาเกิลและข้าพเจ้าแทบจะทนความหนาวเหน็บของห่าฝนที่เย็นจะเยือกไม่ไหวทั้งฝนทั้งฟ้าและพายุก็หยุดอย่างกระทันหันอันเป็นธรรมดาของฝนในหน้านั้นและภูมิประเทศเช่นนั้นนอกจากเสียงฟ้าที่ร้องห่างออกไปนอกจากเสียงน้ำที่ไหลเซาะลงมาตามซอกเล็กซอกน้อยของเนินเขาลงไปสู่ลำห้วยข้างล่างและแผ่นดินที่เปียกโชกทุกแอ่งนองไปด้วยน้ำทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนเข้าสู่สภาพเดิมของมันท้องฟ้าที่มืดไปด้วยเมฆก็เริ่มคลายอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงต่อมาพระจันทร์ต้นแรมก็โผล่ขึ้นพ้นยอดไม้ที่ปกคลุมอยู่ตามสันเขาด้านตะวันออกฉายแสงลงมาอ่อนๆตาเกิ้ลเอียงศีรษะเข้ามากระซิบที่หูข้าพเจ้าเบาๆว่ากี่ทุ่มแล้วนาย 4:30ข้าพเจ้าตอบตาเกิ้ลถอนใจยาวเฮ้ยเวลาช่างล่าช้าเสียนี่กระไรอีกหลายกับแสนกันอนันตชาติเหลือเกินถึงจะสว่างแกหยุดฟังเสียงช้างที่ร้องมาจากก้นหุบเขาใหญ่เลยสันเขาลูกข้างหน้าออกไปแล้วก็ค่อยๆเลิกเสื้อฝนพลาสติกที่คลุมศีรษะอยู่ออกแงนหน้าขึ้นดูยอดไม้ประสานกิ่งและใบกันอยู่เบื้องบนเหมือนหลังคาโลกต่อมาก็เหลียวกลับไปที่พระจันทร์ดวงนั้นพึมพำด้วยเสียงเบาๆต่อไปอีกชั่วโมงต่อไปถึงจะไม่มีเมฆที่นี่ก็มืดอีกถ้ามันยังตัวแดงเป็นแสงไฟอย่างที่เราเห็นเมื่อคืนเข้าตอนพระจันทร์บังยอดไม้นั่นแหละเห็นถนัดดีตรวจดูปืนเรียบร้อยแล้วหรือนายข้าพเจ้าพยักหน้าแม้กระนั้นการเตือนของแกก็อดทำให้ค่อยๆหักลำกล้องออกดูอีกไม่ได้หยิบกระสุนปืนออกดูจนแน่ใจว่าบรรจุหัวอ่อนเอาไว้2 นัดครั้นแล้วก็ประกับพานท้ายเบาๆเอนหลังพิงต้นไม้คอยเวลาของเราต่อไปไม่มีอะไรกระโตกกระตากผิดปกติหรือปรากฏวี่แววของสัตว์ประหลาดตัวนั้นแต่อย่างใดไม่มีเสียงอะไรนอกจากน้ำที่ยังไหลรินตามซอกหินจากเนินเขาตอนบนลงไปสู่ห้วยหรือแอ่งข้างล่าง เสียงช้างที่ช้าๆนานๆร้องมาจากหุบเขาฟากโน้น และแมลงที่ร้องเพรียกอยู่ทั้งป่าเวลายิ่งล่วงนานไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นความระมัดระวังของเราก็ยิ่งลดน้อยลงครั้นแล้วอีกราว10 นาทีจะเที่ยงคืนขณะที่ทั้งตาเกิ้ลและข้าพเจ้าแก้หนาวกันด้วยบรันดีอีกคนละฝากระติก เสียงข้างฝูงหนึ่งที่เชิงเขาก็ร้องขึ้นเหมือนได้รับความตกอกตกใจ จากอะไรตาเกิ้ลปิดฝากระติกโดยเร็วเงี่ยหูฟังอยู่ไม่ถึงอึดใจก็พึมพำเบาๆโดยไม่หันหน้ามา ไม่ใช่ร้องสนุก ร้องเรียกพวกหรือตกใจธรรมดา ฟังให้ดีนายใกล้ๆกับทางด่านที่เราขึ้นมาเมื่อตอนบ่ายนี่เอง แต่นั่นมันด้านหมู่บ้านกับสถานีเขาพังถ้ามันเป็นไอ้ตัวแดงเป็นไฟจริงมันควรจะขึ้นด้านหลังอย่างที่รอยเท้าของมันแสดงไว้หลายด่านมาบรรจบกันที่นี่นายไม่แน่ว่ามันจะเข้าทางไหนฟังนายถ้าจะชอบกลแต่ข้างฝูงนั้นร้องอยู่สักครู่ก็เงียบไปราวครึ่งชั่วโมงต่อมาเมื่อไม่มีอะไรผิดปกติปรากฏขึ้นอีกเลยเราก็เข้าใจว่าสิ่งที่ทำให้ข้างฝูงนั้นตกใจอาจจะเป็นเสือดาวหรือเสือใหญ่ที่ผ่านไปแต่ก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาดตัวนั้นแม้กระทั่ง ตกถึงเวลานี้แล้วข้าพเจ้ายังมั่นใจว่าอย่างไรเสียก็ยังไม่ทิ้งเหยื่อของมันมั่นใจต่อไปด้วยว่าอย่างเสือทั้งหลาย มันจะยังไม่สังหารเหยื่อใหม่ตราบใดที่ยังมีเหยื่อเก่าคอยอยู่เสียงนกถืดทือตัวหนึ่งร้องขึ้นที่ต้นไม้หลังเขาอย่างกระทันหันจนกระทั่งตาเกิ้ลอดสะดุ้งไม่ได้แกสบถอยู่ในลำคอเบาๆว่าระยำเงียบตาเกิ้ลฟังอะไรนั่นข้าพเจ้าเตือนชั้นแรกข้าพเจ้าคิดว่าความเคร่งเครียดจากการคุมประสาทสดับตรับฟังมาเป็นเวลานานนั่นเองทำให้เกิดอุปาทานและหูได้ยินไปว่าก้อนดินหรือหินเล็กๆกลิ้งตามเนินเขาขวามือลงมาในหุบเล็กที่ซากศพนั้นกองอยู่ แต่อีกครู่ต่อมา ขณะที่เราทั้งสองเงี่ยหูฟังและนกถือหยุดร้องลงไปใหม่ๆนั่นเองมันก็ดังขึ้นอีกและคราวนี้ไม่มีความสงสัยเลยว่ามันจะเป็นอุปาทาน เรามองขึ้นไปตามเนินเขาที่ก้อนดินหรือหินเหล่านั้นกลิ้งลงมาชั่วขณะหนึ่งแกไม่เห็นอะไร นอกจากเงาอันเกิดจากต้นไม้และแสงจันทร์ที่สว่างไสวแต่ไม่ถึงพริบตาต่อมาตะเกิ้ลก็สะกิดข้าพเจ้าดูอะไรนั่นนายใต้โขดหินใหญ่ฟากขวาของต้นตะเคียน ฉันกำลังดูอยู่เหมือนกันคล้ายๆกับจะเป็นขอนใหญ่ขอนไม้เคลื่อนที่ไม่ได้แสงสว่างนั่นไม่ใช่เห็ดใช่ราหรือหิ่งห้อย ข้าพเจ้าพยายามพิจารณาดูอีกครั้งความกลมกลืนของสิ่งที่เราคิดว่าเป็นขอนหรือตอไม้ใหญ่กับฉากหลังของลานโล่งที่กำลังสว่างไสวไปด้วยแสงจันทร์ทำให้เป็นการยากที่จะแยกอะไรออกจากกันครั้นแล้วชั่วเวลาไม่กี่วินาทีต่อมาข้าพเจ้าก็เห็นอย่างตะเกิ้ลเห็นและเข้าใจอย่างที่แกเข้าใจ เมื่อแสงเดือนเคลื่อนที่และประกายฟอสฟอรัสอันสุกเรืองของร่างนั้นปรากฏขึ้นในความมืดมันเคลื่อนที่ลงมาตามสันเนินช้าๆข้าพเจ้าพิจารณาอยู่นานจึงจับสังเกตได้ในระยะเกือบ100 หลาเช่นนั้นว่าตรงไหนเป็นหัวและตรงไหนเป็นทางยิ่งพ้นจากบริเวณที่สว่างเข้าสู่ที่มืดเพียงใดภาพอันเป็นประกายสุกเรืองของมันก็ยิ่งปรากฏชัดมันเป็นร่างของสัตว์ประหลาดตัวนั้นแต่แทนที่จะได้เดินหรือย่างเข้ามา กลับคลานกระดิบกระดิบเหมือนสัตว์เลื้อยคลานลงไปที่ซากนั้นเสียงสั่นๆของตาเกิลแว่วขึ้นที่หูของข้าพเจ้าเหมือนคนกำลังจะจมน้ำตาย ขอไอ้น้ำอย่างว่าอีกทีนาย เงียบเงียบตาเกิลถึงเราจะอยู่ใต้ลมหุบเขานี่ก็เสียงก้องขออีกกลุบเดียวแหละ ให้ตาเกิลเป็นใบ้เลยก็ยอมแต่นี่ฟันมันกระทบกันเอาไปค่อยๆเปิดจุกดื่มจากกระติกเลยอย่ารินใส่ฝาจะกระทบกัน ชั่วขณะหนึ่งสัตว์ประหลาดตัวนั้นหยุดเคลื่อนไหวจนเราอดคิดไม่ได้ว่ามันระแคะระคายถึงที่อยู่ของเราที่นั่นแต่อีกไม่ถึงอึดใจมันก็คลานต่อมาลักษณะไม่ต่างอะไรกับแมวที่คลานเข้าหาเหยื่อบริเวณภายในหุบเล็กซึ่งมืดคลึ้มสว่างขึ้นเหมือนหิ่งห้อยฝูงใหญ่มาเกาะอยู่ตามต้นไม้โดยรอบ อีกครั้งหนึ่งมันหยุดเมื่อถึงก้อนหินสุดท้ายเหนือซอกที่วงรอบไว้ด้วยด้ายสายสิญจน์เงยศีรษะอันใหญ่พร้อมด้วยปากที่อ้าสะแยะและเขี้ยวที่ยาวมองตรงมาที่เราสายไปทั้งซ้ายและขวาต่อมาก็ลุกขึ้นยืนตระหง่านย่างลงไปจนกระทั่งถึงวงสายสิญจน์นั้นแล้วก็ถอยออกมาพลางก็คำรามอยู่ในคออย่างรำคาญใจแน่ละมันเป็นเสือทั้งเสียงและทั้งรูปร่างแต่คุณพระช่วยช่างใหญ่และประหลาดพิลึกกึกกืออะไรเช่นนั้นเขี้ยวของมันอาจจะไม่ยาวถึงศอกหรือขนาดงาช้างอย่างที่คนเข้าใจแต่มันก็ยาวผิดธรรมดาและยื่นออกมาในลักษณะที่ข้าพเจ้าไม่เคยพบเคยเห็นจากเสือตัวใดความสูงและใหญ่ก็ไม่ถึงกับม้าเทศอย่างที่ล่ำลือแต่ก็ใหญ่กว่าเสือใดๆทั้งที่ข้าพเจ้าได้เคยยิงและเคยเห็นมาแล้ววัดจากจมูกถึงหางอาจจะถึง15 ฟุตและบางทีก็อาจจะกว่านั้น แต่มันก็ไม่น่าอัศจรรย์เท่ากับสิ่งหนึ่งซึ่งเสือทั้งหลายในโลกไม่มีนั่นคือแสงที่สุกเรืองไปทั้งตัวเหมือนทาด้วยฟอสฟอรัสหรือพลายน้ำ อึดใจหนึ่งเต็มเต็มมันยืนตระหง่านอยู่ที่นั่นคำรามลึกอยู่ในลำคอแต่เพราะว่าศีรษะของมันหันตรงมาทางเราข้าพเจ้าจึงยังประทับปืนรีรออยู่มิใช่เพราะเสียดายกะโหลกศีรษะในการที่หมายยิงสมอง มากไปกว่าเห็นศูนย์ไม่ถนัดและการยิงจากที่สูงอาจพลาดได้ง่ายข้าพเจ้ารู้ว่าไม่มีครั้งใดที่ข้าพเจ้าจะได้รับโอกาสงามอย่างครั้งนี้ การอดใจรอต่อไปเพียงเสี้ยวของวินาทีต่อไปให้มั่นใจจริงๆดีกว่าที่จะยิงเสี่ยงออกไปทั้งๆที่ไม่ถนัดและพลาดโอกาสสำคัญไปอีกนานบางทีคงชั่วกาลอวสานชั่วเสี้ยววินาทีนั้น ช่างนานเสียยิ่งกับศตวรรษข้าพเจ้าได้ยินเสียงหายใจขัดๆของตาเกิลปรากฏขึ้นข้างๆตาขวาก็จับอยู่ที่เส้นตรงระหว่างศูนย์หน้า กับศูนย์หลังตลอดไปถึงเป้าซึ่งกำลังเบี่ยงมาให้เมื่อเสือไฟหรือสัตว์ประหลาดตัวนั้นออกย่างอย่างไรก็ดีขณะที่นิ้วชี้ของข้าพเจ้าซึ่งแตะอยู่ที่ไกหน้าของลำกล้องขวาขณะที่นิ้วนั้นเหนียวช้าๆจนช่วงแรกของไกตึงหวุดหวิดจะถึงช่วงที่สอง ซึ่งเป็นจุดปล่อยเข็มชนวน หุบนั้นทั้งหุบก็ตื่นเหมือนเสียงคลื่นของฟ้าคำรามหรืออสนีบาตที่ฟาดเปรี้ยงลงมาเพียงแต่เป็นเสียงจามฮัดเชยของตาเกิลซึ่งระเบิดขึ้นเกือบติดหูข้าพเจ้ามันเกือบจะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เสือประหลาดตัวนั้นหันศีรษะกลับตรงมาทางเรามันเกือบจะเป็นจังหวะเดียวที่นิ้วของข้าพเจ้าจะเหนียวต่อมาถึงจุดสุดไกลและกระสุนปืนระเบิดออกไปเปรี้ยงสนั่นทันใดนั้นเองเสียงคำรามของมันก็สะเทือนไปทั่วทั้งบริเวณต้นไม้และเนินเขาทั้งซ้ายขวาสว่างวูบวาบขณะที่เสือกึ่งพุทธกาลตัวนั้นตรงมา30หลาของระยะทางที่แยกมันไว้จากเราไม่มีความหมายอะไรเหตุการณ์เป็นไปอย่างรวดเร็วเสียยิ่งกว่าสายฟ้าแลบยิ่งเสียกว่าพริบตาเดียวข้าพเจ้าเสียวสถานไปตลอดทั้งไขสันหลังขณะที่ผุดทะลึ่งลุกขึ้นยืนท่ามกลางเสียงคำรามของมันท่ามกลางเสียงร้องแหลมด้วยความตกใจอย่างควบคุมสติไว้ไม่อยู่ของตาเกิลแล้วก็ส่งกระสุนหัวอ่อน300เกลนนัดสุดท้ายออกไประยะเกือบไม่ถึง3หลาซึ่งเรียกได้ว่าระยะเผาขนแต่กระสุนนัดนั้นก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งมันไว้ได้ข้าพเจ้าได้ยินเสียงตาเกิลตะโกนอีกครั้งว่านายอะไรหนักๆและแข็งกระแทกเข้ากับโคนขาข้าพเจ้าอย่างเต็มแรงจนเซถลาล้มลงขณะนั้นเองเสือประหลาดตัวนั้นเสือกึ่งพุทธกาลก็ถึงตัว เรา